สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พาไปเก็บผักท่านผู้ชม เก็บผักซีลาวจักหน่อย โอ้ยฝนสิตกจังเลย ครึมๆแล้วพี่น้องเด้อ เก็บผักซีลาว อุ้ย เป็น จั่งซี้ล่ะ เฮียท่านผู้ชม เวลาเราเก็บเราก็จะเด็ด เอาเป็นต้นออกมานะคะท่านผู้ชมนะ เด็ดยอดออกเลยท่านผู้ชม เพราะว่า มันหนานะพี่น้อง มันก็ ทยอยจกเอาสิล่ะ จกเอาต้นใหญ่ๆมัน แล้วให้ต้นเล็กๆมันขึ้นนะคะท่านผู้ชมนะ เอาพี่กับข้าวปุ้น กัน ใส่เพอร์เฟกต์เลยนี่ เยี่ยวขายอยู่ตลาดกันนี่ล่ะ มีเวลามา ปลูกไอ้ ปลูกถั่วใส่เสาเลย เอ้ย ยากอยู่ว่ะชีวิตนี่ ยากแท้ พอละมั้ง กินมาหมดดอกนี่ ปวดในผักขมขึ้นมานำ อืม ทางกินครับ ไม่ได้ซื้อแล้วค่ะ bye bye ไมเออร์แล้วเนี่ย เอาแล้ว เดี๋ยวเอาผักอีตูหน่อยหนึ่ง เอาผักอีตูไปท่านผู้ชมกินกับข้าวปุ้นกัน นะพี่น้อง ผักอีตูแล้วพี่น้องเด้อ โอ้ยสุดยอด โอ้หลายดอก โอ้ยเสียงฝ่าห้องนะพี่น้อง เสียงฝ่าห้องนะท่านผู้ชม หึมๆอยู่ เก็บ ผักสลัดไปฝากท่านผู้ชมกันนะคุ้มไตกัน มาเอามามึงเนี่ย ไปซ้ำหนาคนท่านผู้ชมมึงเนี่ย โอ้ย เก็บผักไปฝากท่านผู้ชมกลุ่มไต่กันนะ กินบ่ทัน มันบาน บานดีมากเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเป็นดอกแล้วท่านผู้ชมเนี่ย ไง ไปแต่ละใบไหมไงไงคุณนะ โอ้ยบอกเคยสิว่าเป็นดอกก้อนใช่ไหม เอา เอาง่ายๆกัน คุณน่ะแต่ละใบมั้งไง ตำคู่ กับส้มตำโอ้ย ข้าปลูก ปลูกน้อยๆเงาอย่างนี้นี่ถ้าปลูกหลายก็นี่กินบ่ทันท่านผู้ชมนี่ หลายค่ะ ปานเนี่ย พุ่น <laughs> เดี๋ยวถุงมาใส่กัน <laughs> เอ้ย บ่มุมหรอกพี่น้อง <laughs> บ่ฮอด บ่ฮอดพี่น้องบ่ฮอด งามบ่พี่น้องอันซ่อนบ่ เอ้ยจะบ่ปลูกอันซ่อนอันซ่อนเด้ อืมสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเฮาสิพามาชมว่าชมหยังวะติ อ่า อ่าดอกแค่ไทยพี่น้องเห็นมันขึ้นมาแล้ว ใส่หรอ ขึ้นแล้วพี่น้องเบี้ยหนึ่ง ต้นดอกแค่ไทยได้พี่น้องดอกแค่ดอกแค่บาน โอ้ยผักอีตูอาทิตย์นี่รับรองเลย นี่สิพาท่านผู้ชมมึง พี่น้อง เป็นหยังเจ้าวะ คักบ่ คักบ่ท่านผู้ชม ผักอีตูนี่เนี่ยเนี่ย แล้วไอ้กะเพราม่วงเขาก็มีได้พี่น้อง อันนั้นจะเป็นกะเพราขาว มันผักกาดเท่านี้ ออนเซอร์มาท่านผู้ชม ออนเซอร์มาสั่งว่าอันนี้แล้วพี่น้องกะเพราม่วงนะกำลังขึ้นเนี่ย เนี่ย เป็นไงมาเจ้าว่า เอ้ยสุดยอดท่านผู้ชม ความสุขความสุข <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกระมังไงมาใส่อันนี้ก่อนนะดูถูก <laughs> ใส่ผักอีกกัน <laughs>